สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็พามาดูนะครับ รีวิวตัว เครื่องชั่งนะครับ ตัวนี้เรามาคัดข้าวลีบนะครับ ด้านข้างนี่จะเป็นข้าวลีบออก นี่นะครับ พวกเศษฝุ่นเมล็ดลีบนะครับ ตั้งน้ำหนักไว้ที่30กิโล นะครับออกจากตู้อบแล้วก็มาเข้าเครื่อง นี่นะครับ อันนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับ step การปล่อยจะมีอยู่2 step นะครับค่อยๆ พออยู่ที่29กิโลนะครับ ก่อนที่จะเต็ม1กิโลเขาจะตัด เป็น slow down นะครับ
ได้มายังได้แล้ว
จะปรับดับนะครับที่30กิโล ทำไปที่จำนวนแล้ว12ถุงนะครับ2กระสอบแล้วรับกระสอบให้ด้วย